สวัสดีครับวันนี้ทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเสนอพัดลม ที่พัฒนาจากทีมงานของเรา ใช้ผ่านการทดสอบงานมาถึง ในระยะ 4 ปีเต็มๆนะครับย่างเข้าปีที่ 5 แล้ว พัดลมก็จะออกแบบมาลักษณะนี้สามารถต่อเติม กับพื้นบ้าน กับห้อง ทั่วไปได้ส่วนมากก็เหมาะ กับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่าน แผงโซลาร์เซลล์ ตั้งแต่ 300 วัตต์ขึ้นไป แผ่นส่วนตัวนี้ เราจะใช้กับ แผ่น 460 วัตต์นะครับของ AJ นะครับ เป็นใช้ง่ายๆรอบจัดนะครับลมแรงดีนะครับ อันนี้คือ25 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะปิดก่อนเพราะว่าเสียงพัดลมเขาจะแทรกนะครับ ปิดแล้วตอนนี้ เสียงพัดลมเขาจะแทรก การทำงานของเขา ใช้ เป็นมอเตอร์ Universal นะครับมอเตอร์มือสองนะครับให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ Universal นะครับทนนะครับทน อันนี้เป็นมอเตอร์มือสอง ส่วนราคา จำหน่ายก็จะอยู่ที่ ชุดหนึ่งที่หน้าร้านของเรานะครับ แค่ราคา 2,000 ถ้าจัดส่งทั่วไทยก็อยู่ที่ ตัวละ 2,300 เก็บปลายทางนะครับ 2,300 บาท ถ้าโอนก่อนก็ 2,200 นะครับ เราจะทำชุดเดียวนะครับ ชุดหมายความว่าเราจะทำไซส์เดียวนะครับคือ 25 นิ้วอย่างเดียว เพราะจะได้ลมแรง แล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูง ส่วนลูกค้าที่รับไปนะครับรับไปแล้ว ที่จะไปติดตั้งง่ายๆก็คือ สามารถ ประกบน็อต จากด้านนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างประกบได้เลย นี่ครับ สามารถประกบได้เลย การทำ ก็จะ การทำการประกอบมาจะง่ายนะครับง่ายต่อการรักษาบำรุงรักษา ทำความสะอาด แต่เราให้ความทนทานไปนะครับอย่างเช่นเหล็กอย่างนี้ ตัวนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับสี่หูนะครับ เหล็กประกอบโครงเป็นเหล็ก6 หูนะครับ เป็นเหล็กกล่องกาวไนท์ ถือว่าใช้คุ้มค่ามากนะครับสำหรับ ของ ที่ร้านเรา เพราะเราใช้ มาหลายปีแล้ว ดูนะครับตัวที่ใช้อยู่ประจำ อันนี้รุ่นพัฒนาแรกๆนะครับ ชุดนี้ก็4 ปีกว่าแล้วครับ รุ่นพัฒนาแรกๆเลยครับ แล้วก็ที่ใช้อยู่ก็ ทุกตัว ใช้งานทุกตัวเลยครับ ตัวนี้พัฒนาแรกสุดๆนะครับโครง ใบพัด อันนี้ใบพัด ขนาด 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้ 25 นิ้ว นะครับ แรกๆนี้เราจะเก็บมอเตอร์เก่ามากๆนะครับมาใช้ในที่ร้านเรานึกว่าเขาจะเสียง่าย ที่ไหนได้ครับยัน4 ปี 5 ปีแล้วไม่เคยติดขัด ระวังอย่างเดียวครับระวังแค่ความชื้นแค่นั้นแหละ นี่ครับรุ่นแรกรุ่นพัฒนาแรกๆนะครับ เราจะเก็บของเก่าๆมาใช้เองแต่ของดีๆ ของคัดเกรดจะส่งให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องคัดเกรดแล้วแหละ เพราะลำแกนเขาจะตรงมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ขอบคุณนะครับ